ลูกคอก อยู่ข้างๆผมเลยนะครับ ส่วนผม จะเล่นปลาเดียวกัน จัดไปนะครับ ตรงนั้นมันมีหญ้าเยอะสุดนะครับ ผมว่า น้ำมันร้อนมากเลย ปลามันสันนิษฐานว่าปลามันต้องอยู่ตรงนั้นแน่ ปลาเข้าร่ม เฮ้ย อืม เรียบร้อยโดน โดนเลยนะครับมีปลา จะเข้าร่มก่อนนะครับไม่ไหวครับ แดดขนาดนี้ นี่ จอดรถมันจอดในร่มนะครับ คือ มันบางทีมันก็ต้องตีแบบ เน้นย้ำๆนะครับเพราะว่า เราตีหมายที่แดดมันแรงจัดครับน้ำมันร้อนปลามันก็จะ สกัดยากหน่อย เพราะว่าบางทีปลามันเข้าร่มนะครับ ย้ำนิดย้ำหน่อยครับผมได้ตัว ถ้าเป็นแรปเตอร์นะครับ นี่ ขึ้นมากัดเลยนะครับเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ นี่ตะเบ็ดทะลุอยู่ฝั่งนี้นะ ติดแบบนี้ก็น่าจะชัวร์นะครับเพราะว่า มันติดแบบ ล็อก ล็อกเหงือกล็อกทุกอย่างเลย นี่ครับไซส์ ไซส์นางๆนะครับไซส์ไม่ค่อยโตครับผมปลานาครับก็อาจจะมีไซส์เล็กกว่านี้หรือ ก่อนนะครับไซส์ ที่ผมได้คร่าวๆก็ประมาณนี้เยอะสุดนะครับไซส์ ไซส์มันไม่ค่อยโตครับปลานา นอกจากปลาบ่อออกมาจากปลานาครับถึงจะมีไซส์ใหญ่ โอเคครับผมเดี๋ยวหาตีไปเรื่อยนะครับก็ ตอนนี้ก็หาตีตามท้องนาอย่างเดียวครับผม จัดหนักจัดเต็มครับผมปลานา ช่วงนี้ก็ได้เยอะหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันยาว ยอดครับผม มีคนดักละมีคนดักปลาด้วย ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น แรปเตอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าดูสภาพน้ำดิ น้ำ เดี๋ยวเร่งเสียงหน่อย ก็มันเป็นท้องนานะครับแต่ว่าน้ำออกจะลึกๆหน่อย น้ำมันเยอะ มันน่าจะมีตัวนะครับ นู่นคลองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หมายที่มีน้ำตอนนี้ก็ จะเป็นหมายที่แบบว่า อยู่ใกล้คลองมากครับ เมื่อกี้ ทำท่าเหมือนปลาไล่ อืมโดนเลย มีตัว ลากลงนะครับตีอันนี้ผมตีขึ้นยาครับแล้วลากลง นี่ใส่งามๆนะครับ ก็มีปลานะไม่ใช่ไม่มีปลา คือหลายคนอาจจะแบบว่า มองข้ามนะครับถึงน้ำจะขุ่นเอ้า สะบัดจนหลุดเลยครับ อย่ามองข้ามนะครับคือพื้นที่ติดคลองตอนนี้ก็ ชุกชุมไปด้วยปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนปลาชะโดนะครับก็มีหลายชนิดครับ แต่ส่วนมากถ้าน้ำน้ำน้อยๆหรือน้ำกลางๆก็จะมีปลาช่อนครับคือถ้าน้ำเยอะครับชะโดบางทีมันเข้ามาไข่ในท้องนาได้ ไซส์ไม่น่าเกลียดครับไซส์นี่ครับไซส์สวยเลย แรปเตอร์ครับใบเคาะครับคือ การการที่เราแบบตีน้ำมันขุ่นแล้วเราใช้ใบ ใบที่มีเสียงมันก็ไวไวนะครับปลามันจะเห็นไวหน่อย นะครับ แรปเตอร์ครับผม ไม่มีไม่ได้ครับผมของมันต้องมี กับปลานาครับตอนนี้ก็น้ำท่วมไปหมดเลยน้ำท่วมเยอะมากก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคครับผม สุดยอดครับผม เอา เห็นปะน่ะ ผ่านลูกปลาโชว์ โอ้ แดดมันแรงนะครับ คนก็ไม่ไหว นั่งหลบร่มปลากัดลูกปลา ไปไหนแล้ว เมื่อกี้มันกัดลูกปลาอยู่นะครับ อุ้ย กัดเลย ตัวไหนก็ไม่รู้คนละที่กันด้วย ตัวเดียวกันมาไม่รู้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห วนตับ <laughs> ตีลงปุ๊บมันวิ่งเข้ามาโฉบเลยอะ จะใช่ตัวที่กัดลูกปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เออแต่ว่ามันมีปลาด้วยอ่ะ ต้องใส่ปลาจะชุมนะครับ หลบร่มนะครับนี่ ร้อน ร้อนมากร้อนนะบอกเลยความรู้ว่าร้อนมาก คือผมไม่ได้ตีนะครับผมนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ยืนเล่นอยู่แล้วก็ ได้ยินเสียงมันกัดลูกปลาตรงนั้นก็เลย เดินไปตีครับแต่ว่า ไอ้ตรงที่กัดลูกเปลูกปลาไม่ใช่ลูกปีครับมันอยู่ใกล้กว่า แสดงว่ามันต้องมีหลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง ลองไปเตรียมย้ำดูครับ กัดเป็นแรปเตอร์นะครับ กัด คิดว่าอุ้ย ก็เกือบไม่ได้ตัวนี้มันติดอันนี้ติดริมนอกเลยดิ นี่ครับ ติดอยู่ข้างนอกเลยครับ ก็ เคยไหมครับเคยแบบ เอานี้ไปชี้ๆแล้วปลามันดิ้นครับตัวเบ็ดแทงมือก็ระวังด้วยนะครับ นี่ครับ แรปเตอร์นะครับไซส์อ้วนตาบเลยดิ โอ้ย เกือบไป โอเคครับผม กัดลูกปลาโชว์ใช่ไหมคนละตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า เป็นแต้ม โอเคครับผมฝากแล้วครับผมแรปเตอร์ แต่พันกันยุ่งแล้ว <laughs> สะบัดสองทีสายพันกันแล้วโอเคครับผม ของมันต้องมีครับผม สุดยอดครับผม